ไม่ต้องกลัว daddy อยู่นี่ไม่ต้องกลัว
โอ้โห ขนาดคอซอฟเนาะ
และอีบุญน้อยมึงมายืนลอยหน้า สั่งอีวาสนา ใจเน่า ทั้งอีลูกชู ให้มึงอย่ามาโชว์ถ้าสายเลือดกรุ๊ปโอกูไม่เอา
คุณเก้าใจเย็นๆ
เกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
น้ำตา ตกอกเอ่ย ได้ฟังผัวเอ่ย น้ำเอ่ย กอดลูกประคองนั่งร้องไห้ สุดจะปราศัย ใจเศร้า ตา หยาดไหล
เป็นอะไรหรือเปล่า
หยด มันแสนรันทด ใจแท้ พ่อ แม่ มันความหมาย ใหญ่จะร้ายจริงเล่า พ่อนะ ลูกชั่ว หลายชาย น้ำตาลูกไหล ร่วงพราง
เสียงอะไร หน้าตกไปที่ใบหน้าของวาสนาและบุญน้อย ไม่พอใจในการกระทำของ สองแม่ลูก
มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
โอ้ยอีเขาใหญ่เอ้ย
ไหนบอกพี่มาสิ น้อยหน่ะ
คุณพี่คะ คือว่ามันเรื่องมันมีอย่างนี้ค่ะในหนาได้ข่าวว่าวาสนาเขาไม่สบายก็เลยตั้งใจซื้อหยกซื้อยา ซื้อข้าวมันไก่
ข้าวมันไก่
ฮอทดอกบิลกี
ฮอทดอกเบเรกี้โอ้ยอีดักตะเลิกเอ้ย
เอาไปฝากอีวาสนา แต่อีวาสนานะสิคะคุณพี่พอมันเห็นหน้าน้อง มันเสียมสอนให้ลูกมันด่าว่าน้องไม่พอ มันยังยุแยงให้ลูกมันถือมีดถือไม้ไล่ฆ่าน้องหมาด้วยค่ะ
เป็นความจริงเหรอ
จริงค่ะ daddy
เดี๋ยว daddy จัดการให้
ขอบคุณ
ไม่ต้องกลัว
โอ้ยแม่เป้ง สมใจยังกับผีเน่าลงผู
เฮ้ย ไม่ต้องพูด
ครับคุณอำนาจ
ฉันบอกเธอแล้วให้เธออยู่ในที่ของเธอ และฉันจะอยู่ในที่ของฉัน แล้วช่วยสั่งสอนลูกเธอให้อยู่ในที่ของมัน แต่นี่อะไร หรือยังไง ความแค้นในใจเธอที่มีต่อน้อยหน่า มันยังไม่จบสิ้นลงใช่ไหม จึงสั่งสอนให้ลูกเธอ ก้าวร้าว มาถึงน้อยหน่า ถึงจะฆ่าจะแก ทำไม มึงจำไม่ได้เหรอ ว่าที่มึงต้องเป็นอย่างนี้เพราะอะไร เพราะอะไร เพราะมึงมีชู้ใช่ไหม
อย่าครับคุณอำนาจอย่าครับ เอะอะ โอ๊ยทีมีคนหลังสักที
คุณอำนาจ ไม่ว่าเรื่องราวมันจะผ่านมานานแค่ไหน ฉันไม่เคยโกรธเคยเกลียดคุณเลย ไม่ว่าคุณจะทำยังไง ฉันก็ไม่เคยสอนลูก ให้เกลียดพ่อมัน ให้ก้าวร้าวกับผู้ใหญ่ ที่สำคัญ วาสนาไม่เคยสอนลูกให้รังแกใครก่อน แต่ทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้น คุณเปิดใจฟังวาสนาหน่อยได้ไหมคะ
แต่ลูกเธอเนี่ยมันจะฆ่า
ตายซะคุณคุกตายซะ
น้อยหน่า
ตายซะ
จะให้ฟังอะไร
คุณอำนาจคุณอำนาจครับ
คุณอำนาจ
คุณอำนาจลูกข้านะครับคุณอำนาจ
หยุด
บอกแล้วลูกน้อง
ใครสั่งใครสอนให้มึงทำแบบนี้ จำได้ไหม กูเคยบอกมึงกี่ครั้งแล้ว ถ้ามึงผิด มึงก็ต้องยอมรับโทษ ที่เขาบอก ว่ามึงเป็นลูกชั่ว มึงจำไม่ได้นะ ว่ามึงคือลูกชั่ว มึงก็ต้องยอมรับเข้าใจไหมเข้าใจหรือเปล่า
คุณอำนาจ
มึงไปเอาหวายมา กูจะลงโทษมัน
ไอ้เติ้ล
ไป
ไอ้เติ้ลเอาหวายมา
ถูกต้องแล้วค่ะคุณพี่
โอ้ยเสนอคิ้วเอ้ย
ไปยืนสวยๆรอพี่ตรงนู้น มึงแต่งตัวอะไรของมึงเนี่ยเติ้ล
กูเดาทางไม่ออกเลย
ชุดพร้อมนอนครับ อ่าแล้วน้องผมไปไหนแล้วอ่ะ
กูเปลี่ยนออกมาแล้ว
โอ้มาช่วยแท้ๆมาเปลี่ยนกัน โจ๊กทั้งโรงสี่ตัวกูยังไม่เปลี่ยนใครเลย
เห็นไหมเนี่ยเพราะว่าแก่กว่าต้องเขียนหนวด
ไหนหนวด
เนี่ยหนวด
ไม่ใช่หนวดแล้วนะ
แล้วอะไร
มันขนตูดแมว หนีหนีน้องต้องมาเจอพี่อีกชีวิตกู ขอบคุณมากนะครับที่มีรางวัลให้กับอ้าวแลกกับขนนกเลยเหรอ
ขอบพระคุณครับรางวัลใจจากพ่อแม่พี่น้องนะครับ เอฟ ซี แฟนคลับ
ครับ
ขอให้รวยขอให้รวยครับ
อีกสัก
เขาขอเขาขอให้ทุกคนเลยนะ
ครับผม
ผมจะถ่ายคลิปส่งให้ผัวเขาดูสักวันก็ดู
ใครให้รางวัลน้องแนทอย่าได้เจ็บอย่าได้ไข้ให้ตายไปเฉยๆเมื่ออายุครบ
เฮ้ย สบาย
เมื่ออายุครบร้อยปีแล้ว
เออสบาย
เอาหวายมา
คุณแม่
ลูกอย่าทำนะครับลูกท่านนะครับ
อย่านะคะ
ตีครั้งนี้ให้มึงจำ แล้วความเจ็บจำใส่กะลาหัวมึงไว้ด้วย อย่าได้คิดล่วงเกิน มึงมันอยู่ของมึงก็ดีอยู่แล้ว มึงเข้าใจไหม มึงเข้าใจไหม
โอ้ฮักไม่ฮัก
เฮ้ย
สาธุสาธุบารมี
ไม้ดีกว่านี้ไม่มีหรอ
มีครับ
ไปเอามา
จ้า
บารมี
มึงจับมันไว้เลย
บารมีคุณพระช่วย
จับมันไว้เลย
ครับผม
คุณน้อยอดทนนะลูก
คุณพระอย่าทำเลยครับ คุณพระ
มาแล้วครับ
คุณพระคุณพระคุณพระอย่าครับคุณพระคุณพระเอาเอาหนูโดนคุณพระโดนคุณพระครับ
เฮ้ย
ครับ
ไม้ที่แข็งกว่านี้ยังไม่มีเหรอ ไปเอาไม้ดีกว่านี้
ได้
ไปเอาไม้แข็งๆใหญ่ๆมาแค่นี้มันจะไปเจ็บอะไรวะ
แค่นี้มันก็เจ็บแล้ว
ไม่เจ็บหรอก
มึงเก่งมากเหรอมึงโดนเองไหม
มึงไปเอามาเลยกูนี่ลูกเจ้าแม่หนังเหนียวไปเอาไม้มา
แน่ใจนะมึงรอแป๊บนึง
คุณพี่คะไม่ต้องกลัวนะคะเดี๋ยวน้องทดสอบให้เองค่ะ
ที่ลงได้เต็มแรงแล้วใช่ไหม ได้จ้ะมึงนั่งเลย
เด็กพี่นะคะ
นั่งลง
ไม่ต้องร้องไห้แค่นี้ร้องไห้เล่นลิเกมาสมจริงสมจัง
ฟาดเลย
ไอ้แค่ไม้อันนิดเดียว
หนึ่ง สองสาม
พี่คะน้องว่าไม้อันเก่ามันก็ดีอยู่นะคะ
มีตะปูด้วยระวัง
ใครจะเอาแต่ผัวใครแล้วกูไม่เอาแล้วโหดร้ายจังเลย
ครับขอบคุณมากครับที่ให้รางวัล
เออง่วงว่ะ
พอห้าทุ่มออกอาการง่วงอีกแล้วมึง
อีกสักครู่พบกับพระเอกน้องต้อมนะตอนนี้ติดขนตาได้ข้างนึงแล้วน้องต้อมชายทองนะ
อย่านะ
จำไว้ และมึงจำ และมึงจำด้วย ให้ลูกมึงอยู่ในที่ของมึง อย่าได้ขึ้นมาบนเรือนใหญ่ จำใส่ใจมึงเอาไว้ กูไม่ได้อยากทำอะไร
หัวหน้าโดนแล้วหัวหน้าโดนแล้วหัวหน้าโดนแล้ว หัวหน้ากูโดนแล้วหัวหน้ากูโดนแล้วหัวหน้ากูโดนแล้ว หัวหน้ากูโดนแล้วหัวหน้ากูโดนแล้ว
เป็นไง ฮะ
หัวหน้ากู
มึงเก่งจังเลยทำกับผู้หญิงตัวเล็กๆเนี่ย
ไอ้ ไอ้หมอระนาอายุขึ้นเนาะจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าตลอดเพลงเลย
อะไร มึงเก่งจังเลย ตัวเล็กๆนี่มึงเก่งจังเลย หากูไปมึงก็ทำแบบเนี้ย
คุณน้าไม่เป็นไรครับเมียครับเมียเมีย
ยายไหมหรือฉาก
ไม่ใช่แข็งแข็ง
ทำไม
โอ้โหหิวโหยเลย
ทำไม
หัวโดนตีมันกินขนมเอา
เอาอีเหี้ยนี่ทีนี้ไม่เอากูเลย
เอาหลังทะเลาะกันแล้วทะเลาะกันแล้ว
ฮะ
คุณน้
มึงเก่งมากใช่ไหม
กลัว
นุ่น
อ๋อ มึงเขียนหนวด
มึง หนวด
เขียนหนวด แก่แล้ว
แดดดี
มีอายุแล้วเด็ดดีมีอายุเหรอมึงอะ
ใช่
ฮะ น่ารักมากเลย
ปากว่า
อีนี่ก็กอดทั้งพี่ทั้งน้อง เอาอีกสักคนดีไหม
นุ่น นุ่นอย่าตีพี่ดิ
ทำไม
มันมันเสียการปกครอง
แม่
เสียการปกครอง
อย่าตีพี่เลย
อุ้ยมาเล่นแถบนี้ต้องโชว์หน่อยโอ้ยโชว์ให้หน่อยว่าเนี่ยรุ่งฟ้า
ถูกต้อง เชิญใช่ครับ
ใครก็เรียกสามีแห่งชาติใครเขาก็เรียกอันไหนขอเสียงเด็ดดีหน่อย
ใช่ครับ
โอ้ ดังดังดัง
แล้ว
เสียงเสียงคนดูเสียงคนดูไม่แน่นเท่าเสียงน้องนุ่นเลยนะ
ไอ้ตั้นขอโทษครับ ไอ้ตั้นและไอ้เหี้ยไม่ช่วยกูเลย มึงว่ากูเนี่ย
อยู่ อยู่คณะเขาไม่อยู่คณะมึง
วาสนาใจเย็นนะน้อง
คุณอำนาจ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย โอ้ยกูใจหายหมดเลย
เดาทางไม่ออกเลย
สองอารมณ์
อย่าทำอะไรบุญน้อยเลยนะคะ
วาสนาน้องน้องเมายากันยุงหรือเปล่า
ยังไงนะ
จับไว้ดิจับไว้เพื่อนจับไว้โดนจับไว้
วาสนาอย่าน้อง
ฉันไม่ทำอะไรมันก็ได้
ไม่ทำบุญน้อย แต่ว่าถ้าหากว่าคุณอำนาจอยากจะลงโทษ ลงโทษวาสนาแทนบุญน้อยเถอะค่ะ
วาสนาไม่ได้นะน้องไอ้ส่วนไม่ดีนะน้องปัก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 
มึงสั่งได้เลย
เอาแล้ว คุณน้อยอย่ายุ่งลูกคุณน้อยคุณน้อยอย่ายุ่งลูก คุณน้อย ตีเมียโชว์ชาวบ้าน กูชอบนะ ชอบนะ
เห็นหนวดไหม ดูหน้าพี่
กระพือกระพือกระพือนั่นน่ะ คนส้นตีนซะด้วย
เขย่า วดโชว์ปุ๊บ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 ดูไปดูมาเหมือนคนจมน้ำปุ๊บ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 
ถ้าลูกเธอผิด เธอจะรับโทษแทนลูกเธอใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ได้
คุณน้อยไม่ได้เลย
งั้นเตรียมตัวรับให้ดี อย่ากลัวกันเนอะ
พี่ล่ะ
เฮ้ยหยุดเว้ยจะจะขี่หายพ่อแท้
โอ้ย การแสดงนะ
ใช่
นอกเรื่องนะ ฉันรักเธอจะตายเพื่อน
โอ้
นอกเรื่องนะ ถ้าใครมาตีเธอต้องตีหัวฉันก่อน
พ่อ พ่อใจ
เดี๋ยวคุณพระอย่าทำน้องนะคุณพระคุณพระอย่าครับคุณพระคุณน้อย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 โอ้
เกิด
วาสนา
ความโมโหของคุณอำนาจ
วาสนา
เคี่ยนตีวาสนาจนสุดแรงกำลัง
คุณพระใจร้าย
จนวาสนาแน่นิ่งสลบไปต่อหน้าต่อตาครับ
มึงจำไว้นะ
คุณพระ นี่เขาเป็นลูกท่านเป็นเมียท่าน ทำไมใจร้ายอย่างนี้ครับ
มันไม่ใช่เมียกู และมันไม่ใช่ลูกกู
ฮะ
มึงจำไว้นะอีบุญนาค นี่คือการสั่งสอน ถ้าแม่มึงตาย ก็เอาศพแม่มึงไปฝังซะ แต่ถ้ายังไม่ตาย อย่าให้กูเห็นในเขตบริเวณบ้านกูอีก ถ้ากูเห็น มึงแม่ลูกได้ตายสมใจแน่
คุณอำนาจ คุณอำนาจ เออ ไปไปแม่ขนาดรางวัลล่วงกระโปรงยังลากไปเลย คุณน้อย
อนิจจาหน้าสงสารสองแม่ลูก ถูกเคี่ยนตีจนสลบไปต่อหน้าต่อตาครับ
ไม่ต้องร้องนะลูก
พนมหัตถ์นมัสการขึ้นเนื้อเก
เดี๋ยวแป๊บนึง
ศีล
มึงจะโหมโรงอีกรอบเหรอ
ไอ้เติ้ลกูได้ท่อนเดียวกูได้อันเดียว
โอ๊ย
กูกรอื่นกูไม่ได้
ทำใจดีๆช่วยหลานก่อน
พาขึ้นไปข้างบนก่อน
บุญน้อยไม่ต้องร้องนะลูก
ใช่
บอกลุงมาให้ลุงช่วยอะไรบอกนะลูก
อืม
มาแล้วครับ คุณแม่นางเอกกลับมาบ้าน
โอ้ยเอ้ยหนีไปไหนเบิร์คนคนใจร้ายคนใจดำไอ้คนตูดดำ
ใจแล้วใจดำพอ
ทำร้ายร่างกายผู้หญิงตัวนี้น้อย กูจะแจ้งความตำรวจจับมันไอ้ชาติหมา หลงอีเขาดำอีคนลืมน้อง เอ
เออขอโทษทีนะครับมันเกิดเรื่องอะไรขึ้นเนี่ย
อ เออแล้วมึงเป็นใครอะ
เออคือ
ยุ่งอะไรอะบ้านอยู่แฟลตเหรอบ้านอยู่แฟลตนะยุ่งกับชาวบ้านเหรอเก๋าเหรอ
ใช่
มีอะไร
ใจเย็นก่อนพี่ชาย
ผมไม่มีเวลาคุยกับคุณครับผมจะแจ้งความให้ตำรวจมาจับคุณบ้านหลังนี้ครับไอ้น้อง
จะแจ้งความกับตำรวจเหรอ
ใช่ครับ
ผมเนี่ยแหละครับเป็นตำรวจ
เป็นตำรวจไหม อะไรนะครับ
ผมเนี่ยแหละ
เป็นใครครับ
เป็นเจ้าหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่โอ้โหเจอคนก็ดีครับ
อ่า
ไปตามตำรวจให้หน่อยครับผมจะแจ้งความ
เติ้ล
ฮะ
อันเดียวกันคุณ
ตำรวจ เจ้าหน้าที่อันเดียวกันเหรอ
ตำรวจกับเจ้าหน้าที่อันเดียวกัน
เอาท่านเป็นใครทำไมกินทีสองตำแหน่งเลยครับ
เฮ้ย อันเดียวกันก็เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอันเดียวกัน
นี่มันเกิดเรื่องอะไรขึ้น
คุณเป็นตำรวจเหรอครับ
ใช่ครับ
ถึงว่าสิหน้าเหมือนผู้กำกับเลยครับ
ขอบใจมาก
ท่านผู้กำกับครับช่วยเหลือผมหน่อยนะครับผมแจ้งความจับคนบ้านหลังนี้ครับ
ครับ เออ ทำไม
ท่านร้อยเวรครับผู้หญิงคนนี้ถูกทำร้ายร่างกายนะและคนนี้ก็ถูกทำร้ายร่างกายด้วยในดาบต้องช่วยนะครับ มาทำร้ายร่างกายจนสลบสลายผมจะแจ้งจับความจับมันหมู่ครับ
พอแล้ว นี่พูดนี่ผมไม่เป็นยามแล้วหรือไงเนี่ย
โอ้ยยามครับ
นั่นไง
นั่นครับผมไปแจ้งความจับเจ้าของบ้านหลังนี้ครับผู้หญิงคนนั้นถูกทำร้ายร่างกายหลายคนนั้นด้วยก็ถูกทำร้ายร่างกายอีนาครับจับผู้เลยครับ
มึงย้ำไปเลยมึงย้ำไปเลยมึงย้ำไปเลย
ลง ลงบันทึกประจำวันลงบันทึกประจำวันแจ้งความจับ
เขียนเลย
ใครนะ
ขอจับอีนา ชื่อจริงนางสาวดัดจริตนามสกุลลิทธิตอแหล อีนา
จับเลยครับ
ชาช่วยโลโก้แช่กัด
มาทำร้ายร่างกายผู้หญิงครับผิดมาตราสองหนึ่งสอง
ใช่
สองสองสี่ สองสามหก สองสี่แปดครับ
อีควาย
อีสานแล้ว
ชาชั่ว
อ่าเดี๋ยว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 พอละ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 
ลงบันทึกเลยครับ
อย่าเพิ่งโมโห
อีนาครับ
ใจเย็นก่อนนี่ไปเรียกเขาอีอย่างงู้นอีอย่างเงี้ย
ครับ
ไม่กลัวแล้วว่าลูกหลานเขาได้ยินเขาจะโมโหเอาเนี่ย
โอ้โห ไม่กลัวแล้วครับไอ้พวกนี้เลวยังโคตร
ทำไมล่ะ
อีน่าเลวยังไงโคตรพ่อโคตรแม่ลูกมันก็เลวอย่างนั้น ถ้ากูเจอนะอีน่าอีร้อยคน
เดี๋ยว จริงๆครับผมไม่กลัว
ไม่กลัว
อีนามีลูกคนหนึ่งชื่อว่าไอ้ไนครับ
นี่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 ไอ้นายชื่อเล่นชื่อไอ้นายแต่ชื่อจริงๆมันชื่อไอ้หนองใน
ดีนะกูอยู่หนองงอกไม่เกี่ยว มันชื่อไอ้ไนครับตอนนี้อีนาอีนาส่งไอ้ไนลูกชายไปเรียนเมืองนอกครับ
เหรอ เหรอ
ไปเรียนเป็นตำรวจครับ
อ่า
ถึงเวลาโทรมาหาแม่แม่ครับขอเงินสองแสนหนูเฝ้าป้อมอยู่อีนาโอนเงินให้ลูกครับรู้เปล่าครับไอ้ไนเฝ้าป้อมอะไร
ป้อมตำรวจ
ป้อม อาร์ โอ วี ครับ
อ้าว
ไอ้ไอ้ไนติดเกม
เล่นเกม
ครับ
ไม่เห็นไหมไม่ห้ามอ่ะ
กูปั่นสล็อตอยู่ข้างๆ
อ๋อ
โอ้โห
เอาละพอแล้วรู้ไหมผมเป็นใคร
จับเลยครับอีนาจับอีนา
หยุดก่อน
คุณคือใคร
ผมชื่อวินัยลูกคุณแม่น้อยหน่า
นี่
ในบ้านหลังนี้ใครจะดีเท่าคุณน้อยหนาไม่มีอีกแล้ว คุณน้อยหนาเป็นผู้หญิงพูดที่เพราะครับ ผมเนี่ยดีใจจังเลยที่ได้รับใช้คุณน้อยหนาพร้อมด้วยคุณคุณวินัย
ไอ้เติ้ล ไอ้จิ้งจกเปลี่ยนสีไอ้เติ้ลไอ้เติ้ล เรียเป็นหมาเลย
เดี๋ยวไปก่อน
ท่านนี่ท่านร้อยร้อยวินัย
เรื่องอื่นก็ค่อยคุยกันช่วยเหลือคนเจ็บก่อน
ใช่ครับ
จะช่วยเหลือคุณนาไว้ คุณนาไว้ ในคราวนี้ให้รอดตาย กลายเป็นผีจงฟื้นคืนคุณน้าครับ
น้อง
มาอยู่ช่วยกันแล้ว
วาสนา น้องวาสนา
ช่วยด้วย
วาสนา น้อง พูด
คุณน้อย
ความช่วยเหลือ
คุณน้อย
วาสนาฟื้นขึ้นมาครับ
เป็นไรลูก ไม่เป็นไรใช่ไหม
เป็นไรหรือเปล่าน้อง
พี่
ครับน้อง
พี่ช่วยฉันไว้เหรอ
พี่ไม่ได้ช่วยน้องหรอกนุ่น ลูกอีนาเอ้ย
คุณนาคุณนาเดี๋ยวกูตบเดี๋ยวกูตบ
โอ้โห
คุณนา
เขาชื่อร้อยตรีวินัยช่วยเหลือน้องเขาไว้ไม่ใช่พี่หรอกน้อง
ผมว่าด้วยครับคุณน้า
ผู้หญิงคนนี้ชื่อวาสนาครับและลูกของวาสนามีชื่อว่าบุญน้อย
ว่าด้วยจ้ะ
เขาเป็นเมียก่อนอีนาเอ้ยก่อน
คุณนา
เมียคุณอำนาจอีกคนหนึ่งครับ
นี่เป็นเมียคุณพ่อผมอีกคนหนึ่งเหรอ
คุณพ่อคุณเซ็กจัดครับ
ขอบใจนะจ๊ะพ่อหนุ่มที่ช่วยนาเอาไว้
ไม่ต้องไหว้ผมหรอกครับคุณน้า ว่าแต่ว่ามันเกิดเรื่องอะไรขึ้นทำไมคุณน้า
อีนาอี
ไม่ต้องพูด
เออ คือว่า น้าเนี่ยไม่ชื่อวาสนา นี่คือบุญน้อยจริงๆแล้ว นาวาสนาน่ะ อดีตการที่ผ่านมา
อดีตการหมื่นปีแล้วครับท่านเนี่ย
นานไป
ใช่ เคยเป็นเมีย ของคุณอำนาจแต่ว่าคุณอำนาจน่ะเขาหาว่าน้าคบชู้ น้าก็เลยได้มาอยู่เรือนคนใช้ แล้วเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นที่น้าถูกทำโทษก็คือคุณน้อยนา
อีนาคนนี้
กับ
คุณนายน้อยนาครับ
บุญน้อยน่ะเขาก้าวร้าวกับคุณน้อยนานิดหน่อยคุณอำนาจเขาก็เลยลงโทษน้านะจ๊ะ
นี่อย่าบอกนะว่ามีเรื่องกับอีน้อยนา
ไอ้นาครับผม
เออคุณ
เออลูกแม่มึง
พูดเองนะ
หายด่าแม่อีหน่าเขาแล้ว
คนละนาอันนั้นนากลางดง
อ่า
ครับผมครับผม
ถ้าอย่างนั้นแล้วในเมื่อ แรกเริ่มเดิมทีคุณน้าก็เป็นเมียของคุณพ่อผมคนหนึ่งเหมือนกัน จะต้องตกมาอยู่ที่เรือนคนใช้แบบนี้ผมคิดว่ามันไม่สมควรเลยนะครับ
ลำบากก็ลำบากครับอยู่เหลือคนใช้จะนั่งขัดหน้าน้ำก็แฉะโดนครับ ไม่จบเรียนอะไรก็ยากหากินก็ยากยืนยันตัวตนบัตรคนจนก็ยังไม่ได้เลยครับ
เป็นน้า
เพราะฉะนั้นแล้วคุณน้าครับนับจากนี้เป็นต้นไปคุณน้าไปกับผมผมจะพาคุณน้าไปอยู่เรือนหลังใหญ่ให้ได้
เอ้า
ได้ ไม่ต้องไหว้ครับ ไปอยู่ด้วยกันนะไปอยู่ด้วยกัน
คุณแม่คุณจะยอมเหรอครับ
ไม่ต้องห่วง
อีนาเออคุณนายนะครับผม
ไปเถอะครับ
กับน้องครับบัดเดี๋ยวนี้เพราะความเห็นอกเห็นใจ